เกือบโดนแกล้ง
ได้เลย2คะแนน
<laughs> เราก็ฟังเพลงเยอะอยู่ใช่ไหมครับ
แต่จำชื่อไม่ได้
เฮ้ยเพลงอะไร
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
ซ่อนใคร
สองหนึ่ง ลองเดาไปอีกลองเดารู้ไหมว่ามันมีทั้งหมด15ข้อพี่เจผิดได้แค่ข้อเดียวนะหลอกหลอกหลอก
โอ้ยากเหมือนกันอ่ะสวัสดีครับสวัสดีแฟนๆ Mellow POP ทุกคนนะครับผม JAYLERR ครับ
ที่ทำตัวน่ารัก มันก็เป็นกับเธอแค่คนเดียวคำพูดแบบเนี้ย มีไว้พูดกับเธอแค่คน
เดี๋ยววันนี้นะครับทางทีม Mellow POP เนี่ยก็มี mission มาให้พี่เจเล่นครับกับเกมที่มีชื่อว่า
Mission เสียงสองเพลงนี้ของใคร กติกามีอยู่ว่า ทางทีมงานจะมีเพลงมาให้ฟังทั้งหมด 15 เพลง และเพลงโจทย์นั้นจะถูกแปลงเสียงมา ดังนั้นจะต้องทายให้ถูกว่าเป็นเพลงอะไรของศิลปินท่านใด หากทายถูกจะได้ 1 คะแนน แต่ถ้าทายผิดจะได้ 0 คะแนน และถ้าได้น้อยกว่า 10 คะแนนจะต้องโดนลงโทษ
โอเคพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเค
โอเคค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ลองเล่นดูก่อนนะคะ
Hit Me Up ของทำ
Hit me up, up, up all night.
อันนี้เป็นตัวอย่าง
โอเคโอเคโอเคได้
โอเคค่ะ
พร้อมไหมครับ
โอเคครับข้อแรกกันดีกว่า
เมื่อกี้เป็นคะแนนพิเศษไหม
ไม่ไม่เป็นไรโอเคเฉย
ได้ได้
อาจจะเพได้ไปไม่ได้ใจนั้นเดียวได้รักที่แม่เธอ อยากจะเพ
ๆเพลง
ก้าวก่ายของบิวกิ้นครับ
อยากจะไปแต่ไปไม่ได้ใจที่มันเดียวดายรักแค่เพียงแต่เธอ
อันนี้เราฟังแล้วเรารู้เลยเหรอครับ
เนื้อร้องครับที่มันร้องว่าใจ ที่มันเดียวดาย
โอเคครับข้อต่อไป
รู้สึกเป็นไปได้เป็นตัวเองเลยทุกครั้ง เดี๋ยวไม่ต้องคิดให้มาก
เพลงนูตของ JI ครับ
เอ้ยถูกหรือเปล่า
รู้สึกเปิดเผยได้เป็นตัวเองเลยทุกครั้ง ไม่ต้องคิดให้มากอะไรไม่ต้องพยายามเป็น
อันนี้ทำไมรู้อีกแล้ว
เนื้อเพลงเหมือนกันครับ
เออ
รู้สึกเปิดเผยได้ทุกครั้ง
แต่ฟังเสียงเรารู้ไหมว่าเป็นเจได
ไม่รู้
ข้อต่อไปครับ
ชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้
ห้า สี่
พีพีกฤษฏ์พีพีกฤษฏ์เพลงอะไรนะ
ชื่อเพลงว่า
เสนอตัว
คือชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้มันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้
คือเรานึกออกแต่นึกชื่อเพลงไม่ออกถูกไหม
ใช่ใช่คือรู้ว่าเป็นเพลงพีพีที่เพิ่งปล่อยไปแต่ว่าจำชื่อเพลงไม่ได้ขอโทษครับ
ตอนนี้ไม่ได้คะแนนไปนะครับ
ครับผม
โอเคค่ะ
เป็นมันลงก็หน่วยคิดมากแค่สื่อสารไม่ต้องเบิ่งลงแค่กินจะเรียนอะไรฉันก็ทราบ
รักติดไซเรนครับ
เออ
ของไอซ์แทรา
ผิดค่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
อ้าว
ไม่ใช่ค่ะ
เพลง
อ๋อถูกแล้ว
ก็เครื่องมันแฮงไม่อย่างนั้นก็เน็ตกากเฟซมันล่มก็หลายเรื่องอย่าคิดมาก
เกือบโดนแกง
ได้เลย2คะแนน
ถูกแล้วถูกแล้ว
อันนี้ก็จำเนื้อร้องได้อีกแล้ว
จำไม่ร้องได้ครับท่อนไอซ์ครับท่อนแรป
เสียงเป็นเสียงทีมงานครับ ลองฟังอีกรอบหนึ่งเป็นเสียงทีมงาน
เสียงน้องได้เลย
ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ
โออีฟ
สี่
จำชื่อเพลงไม่ได้อะ
3 2 1
ช่วงเวลาไม่ใช่
เพลง
หยดน้ำตา
น้ำตา ช้าๆลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ
เราก็ฟังเพลงเยอะอยู่ใช่ไหมครับ
เยอะอยู่ครับ
แต่จำชื่อเพลงไม่ค่อยได้
แต่จำชื่อไม่ได้
คิดว่าเธอได้ใจให้เธอคิดไม่ดีละเธออย่าผม
ห้า สี่
What's Your Step ของบัส
เออ
Watch your step, watch your step. Oh na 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 step, watch your step, watch your step.
อันนี้คือเต้นได้เหรอคะเพลงนี้
เต้นไม่ได้ครับ
ลองแล้วลองได้ไหมครับ
Step watch your step watch your step oh na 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 step watch your step
เป็นเบอร์ลับ
member ลับ
โอเคค่ะข้อต่อไป
เฮ้ย
Night Light ของนายเป็นนายครับ
เออถูกต้องครับ
คืนของฉันและเธอเขาทำให้รักของเรา สว่างกว่าแสงของดาวใด
โดนทำโทษแน่เลย
โอเคค่ะ
ลบถูก รู้ที่นี้เธอเริ่มทรงจำในวันนั้น
ไปที่คอความ
สอง
พี่วรันทร
เพลงอะไร
ชื่ออะไรนะ ลบไม่อ๋อการลบไม่ช่วยให้ลืม
และลบทุกรูปที่มี เธอความทรงจำในวันนั้น
ใช่ครับแต่ไม่ทันนะครับข้อนี้
โอเค ต่อไปค่ะ
แค่เพียงแค่ขอให้ได้อยู่ตรงนี้
คงไม่เป็นไรหรอกของต้าเหนิง
ถูกไหม
เพลงชื่ออะไร
ชื่อเพลงไม่ถูก
ไม่เป็นไร
สาม
ไม่เป็นไรหรอก
เออ
ฉันขอเพียงแค่ขอให้ได้อยู่ตรงนี้ คงไม่เป็นไรหรอก น้ำตาที่ไหล
เกือบแล้ว
โอ้ยเกือบ มากเลยอ่ะ
นี่แค่ยังเล่นดีๆที่เราสองอยู่กันตรงนี้อาจเป็นเพราะว่าคุย
ไม่คุ้นหูคุ้นแบบคุ้นหูไหมครับ เป็นคำใบ้คือเป็นแบบคน แบบผู้ชนะแบบชื่อเขาเป็นแบบเป็นผู้ชนะแบบ
ไปสุดๆแล้วไป
วินเนอร์ วิน วินทาวิน
เพลงอะไร
เพลง
5 4 3
2 1
หมดเวลาเพลง
เพลงใหม่ใช่ไหม
ใช่ดึกมากแล้วครับ
บรรยากาศกำลังดีๆที่เราสองอยู่กันตรงนี้อาจเป็นเพราะว่าคุยกับเธอนะเธอนะ
ใช้เวลาด้วยกันไม่สนใครอยู่กับฉันได้ไหม
พี่ส้ม
อยากได้คำใบ้
ชื่อเพลง
กระดิ่ง
ชื่อเพลง
5
ชื่อเพลงอะไรอะ พูดไม่ชัด
2 1ลองเดาไปอีกลองเดาพี่จะลองเดา
มีคนใกล้ตัวเล่นพระเอก MV ด้วย
ใช่ใช่รู้ว่าแจ็คกี้เล่นแล้วก็ถ่าย challenge กับพี่ส้มไปแล้ว
โอ้ยร้องไห้แล้วนะตอนเนี้ย
ชมจันทร์
ใช่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โหมดพระจันทร์
ใช้เวลาด้วยกันไม่สนใคร อยู่กับฉันได้ไหมมานั่งมองพระจันทร์ด้วยกันไม่ต้องไปสนข้างนอกไม่ต้องแค่อะไรทั้งนั้น
เมื่อกี้สายตาแบบ
ออนวอน
โอเคค่ะ
เพลงต่อไปครับ
มีแค่เรา เวว่าฉันไม่คิดจะลืมเรื่องเก่า แม้ว่าไม่มี
มีเธอก็มีความเหงาไม่เคยจะลืม
ห้า สี่
B612 ของณนนท์
เออ
ดาวเดิม
เมื่อวันลงฉันยังมีแค่เรา เมื่อวันฉันไม่คิดจะลืมเรื่องเก่า เหมือนพอไม่มีเธอก็มีความเหงา
นี่แบบทีมงานนับช้าสุดๆไปเลยเหรอเนี่ย
แบบ slow motion
ดาวเดิม
เพราะเพลงนี้เราเคยลอง cover หรือเปล่าครับพี่เจ
เคยร้องกับณนนท์ครับใน รายการของ QOW ครับ Best Song Story ฝากไปดูด้วยนะครับ
เออ
ต่อไปค่ะ
ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกา
ดาวหางฮัลเล่ของ Hello Fellow ครับ
เออ
ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที
โอ้ยยากเหมือนกันอ่ะ
เสียงสอง ต่อไปนะคะ
When to find ไม่มีดาวที่มีฉัน วันที่มองไม่เจอใครจะเห็นใจฉัน
ห้า
เพลงดัง
สี่ สาม สองหนึ่งหมดเวลา
นึกไม่ออก
เพลงอะไรนึกไม่ออกเลยครับ
ของ โซโลนา ของ อะไรนะมาตาลาดา
เออเกือบแล้ว
เพลงอะไรอ่ะชื่อเพลงอะไรอ่ะ
เออ
ลองลอง
เพราะฉันไม่เคยต้องการแค่ให้ฉันอยู่ข้างเธอเรื่อยไปชื่อเพลงอะไรวะ ยินดี
ฉันวันที่มองไม่เจอใครจะยังเจอฉัน วันที่โลกดูใจร้ายจะมีฉันที่ยังจับมือเธอไว้
รู้ไหมว่ามันมีทั้งหมด 15 ข้อ พี่เจผิดได้แค่ข้อเดียวนะหลอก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 
ผิดไปกี่ข้อครับ
15 ข้อครับ
ต่อไปอันนี้เพลงสุดท้าย
ว่ายังไงคะอยากกินอะไรคะได้ไหม
เฮ้ย
เสียงสองของ JAYLERR ครับ
เออ
แบบว่ายังไงคะอยากกินอะไรคะเหนื่อยไหม baby ที่ทำตัวน่ารัก มันก็เป็นกับเธอแค่คนเดียวคำพูดแบบเนี้ย มีไว้พูดกับเธอแค่คนเดียว
อุ้ย พี่เจร้องเหมือนต้นฉบับมาก
ขอบคุณมาก
และคะแนนที่
แล้วผมถูกไปกี่ข้อครับ
อ่า
อ่า
คะแนนที่พี่เจทำได้เต็ม15ที่จะต้องผ่านทั้งหมดคือ10ข้อนะครับ
อืม
และทำได้ทั้งหมด
มันไม่ใช่แบบว่า7ข้อ8ข้อครึ่งครึ่งไง
15ข้อไงก็ต้อง10ข้อไง
เออ
ทำไปได้ทั้งหมด แถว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 ่
แม่แม
9ข้อครับผม ซึ่งบทลงโทษไม่ยากพี่เจเราจะมี ให้พี่เจฝาก ผลงานเพลงเป็นเสียงสองโดยต้องมี3คำนี้ก็คือคำว่า
ครับผม
คุณน้าจึ้งแล้วก็ห้ง รู้ไหมว่าศัพท์มันแปลว่าอะไร
ได้ได้ได้
เออ
สอดแทรกไปในแบบ
คุณน้าแล้วก็อะไรนะครับห้งจึ้งห้ง
จึ้งแล้วก็ห้ง
ห้งมันแปลว่าอะไรครับ
ห้งมันแปลว่าแบบปังแบบเลิศดีที่สุด
เลิศมากปังมาก
ใส่เข้าไปในการแบบฝากผลงานครั้งนี้
ต้องเสียงสองด้วยนะคะ
ต้องใช้เสียงสองด้วยนะ
ได้ครับ ฝากเพลงเสียงสองด้วยนะคุณน้า เพลงใหม่ของ JAYLERR ห้งมาก
จึ้ง
ฝากด้วยนะคุณน้าใครที่ไปฟังแล้วจึ้งสุดๆ
โอเคเอาไปฝากเป็นแบบปกติแล้วกันครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผมฝากเพลงเสียงสองนะครับตอนนี้นะครับสามารถฟังได้แล้วนะครับในทุกสตรีมมิ่งนะครับผมแล้วก็ MV ก็สามารถดูได้แล้วนะครับทาง YouTube Channel JAYLERR นะครับผมและก็อย่าลืมขอมาทาง Mellow POP กันเยอะๆนะครับฝากด้วยครับ
เย้
ตัวน่ารัก มันก็เป็นกับเธอแค่คนเดียวคำพูดแบบเนี้ย มีไว้พูดกับเธอแค่คนเดียว